โอ้โอยเธอกลายเป็นของศพแล้วนี่หว่าแล้วเธอจะด่าหรือเปล่าแล้วเธอจะว่าหรือเปล่าที่ผมชอบซ้ำศพคุณ
ปังปัง
พอศพคุณมันน่ารักตามด้วยแอคน่ารักให้คุณ
อิว ป้องป้อง
ไม่เคยทำมาก่อนเธอคงหลงและชอบน่าดูจบเกมคงทักว่า
เมียว
I love you หากได้ฟังคงทำให้ใจผมละลาย ที่ผมชอบซ้ำศพคุณ
ปังปัง
พอศพคุณมันน่ารักตามด้วยแอคน่ารักให้คุณ
อิว ป้องป้อง
ไม่เคยทำมาก่อน เธอคงหลงและชอบน่าดู
เมียว
จบเกมคงทำว่า I love you หากได้ฟังคงทำให้ใจผมละลาย
ทักมาดิ
ซ้ำศพเราทำไมอ่ะ ซ้ำศพคิดว่าตึงมากหรอ สภาพไม่ได้ตึง ทำทรงซ้ำศพ ขยะ ซ้ำศพไม่พอยังมาแอคใส่อีก เป็นโรคอะไรหรอ ทำไมไม่ให้เกียรติ ไม่มีมารยาท เดี๋ยวถ่ายไปประจานแป๊บ